กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเขื่อนลำปาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ขอแนะนำโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายดังนี้ โรงเรียนป่าเขาวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอดุลอิ่มเจริญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 154 คน โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพิชิตโลหมาศ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 21 คน จำนวนนักเรียน 421 คน โรงเรียนคำประฝาโนนชัย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุชาติบุญปก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 324 คน โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสิทธิกรจำปาอ่อน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 17 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 155 คน โรงเรียนบ้านหนองม่วง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายผาสุขปัตลา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 7 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 57 คน โรงเรียนโนนสะอาดราชสามัคคี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 6 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 87 คน โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอดุลภูภักดี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 7 คน นักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 99 คน โรงเรียนบ้านสว่าง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางปุญญนันท์จิตราช มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 66 คน โรงเรียนเหล่าหลวงวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุขะกองอุดม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 14 คน นักเรียนทั้งสิ้น 118 คน โรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววัฒนา อัฐนาค มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 104 คน โรงเรียนนาโกวิทยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนฤพร ถิตรัศมี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 11 คน มีนักเรียนในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน 127 คน โรงเรียนหนองแวงประชานุกูล จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมพร คำหงษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 9 คน มีนักเรียนในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน 76 คน โรงเรียนค่ายลูกเสือนิคมลำปาว มีข้าราชการครู1คน ปัจจุบันเรียนรวมกับโรงเรียนคำประฝาโนนชัย รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โดยนายสุชาติบุญปก ผู้อำนวยการโรงเรียนคำประฝาโนนชัย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ